จะเป็นผักบุ้งนะทุกคน แต่ทุกคนจะให้ดูมา อันนี้คือผักบุ้งถูกไหม ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นผักบุ้ง แต่ดูข้างล่างเป็นผักชี <laughs> ผักชี อันนี้จะเป็นผักชี คืองงอะ เดี๋ยว เนาะ นี่ๆๆผักชีดู เต็มไปหมด สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า อันนี้คือ ผัก ผัก ผักอะไรก็ไม่รู้จำชื่อมันไม่ได้แล้วอะ ผักอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือแตง ก็จะกินแตงได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยว นี่จะเป็นคะน้า ใกล้จะได้กินละ เดี๋ยว มันห่างเกินไป ตอนปลูกมันก็เยอะแหละ แต่ว่าตอนนี้มันน้อยนิด ต้นหอม แล้วก็ อันนี้เป็นผักชีลาวเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นผักชีลาว อันนี้ก็เป็นผักชีเหมือนกัน แต่มันเพิ่งเกิดนิดๆหน่อยๆ อันนี้จะเป็นแตง ให้ทุกคนดูเนาะ มันเป็นขึ้นช่ายนะ นะ เห็นไหม แต่ แต่นะ มีแต่ว่าคือ ซื้อมาจากตลาด แล้วก็กิน แล้วก็ตัด ใช่ไหม แล้วก็มาจิ้มต่อ มันก็ขึ้นอย่างนี้ได้ทุกคนเนี่ย เห็นไหม เราก็สามารถกินต่อ กินได้อีก ตัวจริง เราซื้อมาแต่ตลาดนะ แล้วทีนี้ก็ตัดไปกินแล้วรอบหนึ่ง ก็เลยเอารากมันมาจิ้ม มันก็จะได้ขึ้นกินอีกรอบหนึ่งนะคะ